กบน้อยครับ หลังนี้เป็นไง โอ้ย ตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ย ทั้งปลาทั้งกบอยู่นำกันครับ ปลาค่อกับเขานะครับ นี่ครับ มาใส่ หลังนี้เข้าไหม โอ้ กบน้อยตัวหนึ่งครับผม ครับ เข้าอยู่นะครับนี่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หากินตามฤดูกาลนะครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาใส่แงบดักกบนะครับผม ครับ แงบเฮาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เพราะว่านี่ครับ เป็นทางเดียวนะครับ นี่ครับ แงบผมนะครับ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็หัวปลานิลนะครับ นี่ครับ เป็นแก้มนะครับผม แต่ว่าเอาเฮาก็ไปขออยู่ตลาดนะครับ หรือว่าไปขอซื้อเพิ่นนะครับผม ไป ใส่กันเลยครับ ว่ามื้อนี้จะเป็นจั่งใดเนาะครับผม ไปแล้วครับผม ไปครับ นี่ เราใส่ตามร่องน้ำไหลออกจากนานะครับ หลังแรกเขาก็ใส่อยู่นี่นะครับผม นี่ครับ หลังแรกเขา โอ้โห แต่ปลา กบน้อยตัวหนึ่ง กบเล็กตัวหนึ่งครับผม นี่ ไปครับ หลังสองเขาก็อยู่นี่นะครับ ผมสิใส่ตามคลองน้ำไหลออกจากไฮ่นานะครับ นี่ครับ นี่ครับผม หลังหนึ่งเขาก็อยู่นี่นะครับ หลังนี้เป็นไง โอ้ย ตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ย ทั้งปลาทั้งกบอยู่นำกันครับ ปลาค่อกับเขานะครับ นี่ ปลาค่อเขารอบแงบสามตัวเลยครับผม กับกบอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกหลังหนึ่งเขาก็อยู่นี่นะครับผม หลังนี้เข้าไหม หลังนี้เข้าไหม นี่ครับ มาใส่ หลังนี้เข้าไหม โอ้ กบน้อยตัวหนึ่งครับผม ครับ เข้าอยู่นะครับนี่ เข้าทุกหลังก็โอเคแล้วครับ แต่ว่าบ่ใหญ่นะครับนี่ ครับ เอาไว้ บ่ว่าจะเข้าบ่ เงียบหายอีกแล้ว โอ้ ครับ เงียบหายเลยครับนี่ ตกน้ำบ่วะ นี่ครับ ฮอยอีหยังวะ นี่ครับ เบิ่งท่านผู้ชม เบิ่งฮอยนั่นไหม ฮอยหางนะครับ นี่ครับ ฮอยบักใหญ่เลยครับ ตกน้ำบ่วะ ครับ เงียบใส่อยู่นี่หายเลยนะครับ บ่เห็นเลยนะครับผม เงียบหายเลยนะครับนี่ โอ้ย ตัวหยังวะ คาบไปวะ เงียบหายครับ โอ้ พุ่น เห็นแต่หางนะ แม่นอิหยังมาเฮ็ดเงียบวะ นี่ โอ้ย นี่ครับ อิหยังมาเฮ็ดวะ ต้องมีตัวอิหยังมาเด้นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะมาตั้งกล้องเบิ่งนะครับ เพราะว่ามันมีอิหยังต้องมาเด้นี่ครับท่านผู้ชม บ่แน่ใจว่ามันอิหยังมานะครับนี่ครับ ผมใส่สองเทื่ออยู่นี่ก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ เงียบแตกหมดนะครับนี่ครับ สงสัยตัวนี้บ่แตกครับ ลงล่างลงไปข้างล่างนะครับนี่ ครับ ผลงานยามเช้านะครับ เราก็ได้กบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนะครับผม นี่ครับ แงบเฮาก็บ่รู้ว่าแม่นอิหยังมาเฮ็ดแงบอันสุดท้ายเฮานะครับ หลังนี้ครับ บ่รู้ว่าจมลงน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอาการ เดี๋ยวผมอยู่แอบถ่ายตั้งกล้องให้เบิ่งนะครับผม นี่ครับ ผลงานที่ได้นะครับผม นี่ครับ อันนี้ได้ทั้งกบทั้งปลานะครับ เต็มแงบเลยนะครับ นี่ครับ เพราะว่ากบมันออก ไอ้ปลามันออกจากอันไฮ่นานะครับ ก็มันลงแงบเฮาครับ ผลงานที่ได้นะครับ ก็ได้กบห้าตัวนะครับ มื้อนี้ครับผม ใส่แงบหกหลังครับ เหยื่อก็เหยื่อหัวปลานิลนะครับผม แต่ว่าหาเหยื่อปลาเข็งน้อยบ่ได้นะครับ แต่ว่าเหยื่อปลาเข็งน้อยก็น่าจะดีกว่าหัวปลานิลนะครับผม ที่เฮาใส่กันครับ ที่เฮาใส่มานะครับ แต่ว่าก็มื้อนี้ก็หมานอยู่นะครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก็นะครับ สวัสดีครับ